เรื่องการเผาฟรี ต้องยกก่อนว่าสมัยที่พระอาจารย์ยังไม่ได้บวชพระอาจารย์เผามาตั้งนานแล้วเป็น สัปเหร่อประจำวัดเนี้ยตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหกทำมาตลอดนะครับไม่ว่าจะมีเงินมีทองหรือไม่มีพระอาจารย์ก็เผาให้มาให้ให้ตลอดจนพักหลังเนี่ยเรามาสังเกตว่าเอ๊เห็นข่าวข่าว ว่าญาติโยมมาว่าวัดมั่งว่าว่าพระมั่งว่าเวลา ตายทีเสียชีวิตทีจะต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้ถ้าไม่มีเท่านั้นเท่านี้ก็เผาไม่ได้ทำไม่ได้สวดไม่ได้อะไรไม่ได้เอ๊ะเราก็มาคิดว่า เราก็อยู่ในศาสนาเราก็ช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาโยมก็ช่วยวัดวาอารามต่างๆเราก็ประกาศไปเลยก็แล้วกันว่าถ้า สิ้นถ้าถ้าสิ้นลมหายใจหรือตายลง หรือเสียชีวิตลงถ้าไม่มีที่ใดเขาเผาให้หรือว่าไม่มีเงินมีทองไม่มีญาติพี่น้องให้ติดต่อมาที่วัดน้อมประชาสรรค์ได้เลยพระอาจารย์ยินดีรับเป็นเจ้าภาพให้ทั้งหมดในการจัด งานแล้วก็เผาศพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็เห็นใจกันโยมช่วยวัดวัดก็ช่วยโยม